มาเด้อจ้า มื้อนี้กินตำบักหุ่งจ้า มื้อนี้ได้ตำบักหุ่งแล้วก็สิมีปลาทอดนะคะ แล้วก็สิมีแคบหมู แล้วก็สิเป็นผักบุ้ง แล้วก็สิเป็นกระเจี๊ยบ มีทอดปลาหมึกพร้อมเด้อค่ะ มาเด้อค่ะบัดนี้แซ่บๆนำกัน ปลานิลทอด กินกับตำบักหุ่ง ตัวใหญ่ๆเด้อค่ะ ตำบักหุ่งใส่บักกอกพร้อมเด้อค่ะ อืมอืมออกขนมก็ อืม แคบหมู แคบหมูกับตำบักหุ่ง อืมเป็นหนังคำยังไง อืม ปลาหมึก ทอดปลาหมึกพร้อม ตำบักหุ่งใส่บักกอกนี่สินัว อืม อืม แซ่บแบบ ตำบักหุ่งนี่กินยามใดก็บ่เบื่อเนาะค่ะเนาะ อืม ตัวใหญ่คัก กระเจี๊ยบ สวยตำบักหุ่ง คำใหญ่ๆ อืม อืม งามงาม เริ่มเส้นขนมจีนพี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยังดอกค่ะ กินกับอันกับผักกับอันอันนี้เอาก็ได้ดอก อืม ครับอืม อืมผักบุ้งค่ะ อืม